็ได้ร้องไม้เป็นทีมห้อยแล้วเนาะปะกลับสบายดีและสวัสดีเด้อพ่อแม่พี่น้องเบอสุขูสุขพ้นเนาะมืัอนี้สังสัพวงก,ก็ได้เดินทางมาาไหว้พระธาตุพวนคือเก่าพี่พี่น้องเลยโดยทางสักพวงก,ก็มาหอดมาถึงแล้วเนาะอ่าอยู่นี่กับเซมเบอร์บริเวณวัดเด้พอพี่นพี่น้องเลย วันนี้ก็เป็นวันสิใหญ่เนาะสะพวงก,กับมีบุญหอดจอดเถิงเนาะได้เขามาไหว้พระาธาตุโพนเนาะโดยป้าเฮากับไปซื้อดอกไม้หรือว่าธูปเทียนเนาะไปไหว้เพืนน่อนเนาะ ไม้มันยิ้มห้อยแล้ ีกับซิเมนอ่าพระธาตุพนน้องไปพี่น้องสับพวงกับมาฮอดจอดถึงเปทีมหอยแล้วเนะาะพระธาตุโพนอ่าจัดตั้งอยู่อา่าบ้านธาตุพนเมืองไซผูทองน้องไปพี่น้องเด้ นโลูใหญ่เจี่มาสนับสนุนด้อร่อยด้ร่อยเลวะเปิดซองรือวาเปิดสลือว่าใหนี่ลัาผูใหญ่มาอุป้ัมภงสังสู้เล้อร่อย่อม่ัเดียวเลยวาจากใหม่้วได้ยอร่ชาชาาที่คนั้นต่ำวารักกินรักหลานปากรเร่อยและย้ากได้ังโดยทุ่นเองวบนทอ่ โ okay, อเคเนาะพ่พี่น้องตอนนี้สะพวงกับกัไหวพระทาตปวนเป็นเทียมห้อยแล้วเนาะสัพวงกับชิโคโ,โตอ่พาพี่พาน้องไปเดินชมบริเวณวัดเนาะโดยปะ โดยตอนนี yeah. ้สับพวงกับอาไว้พธานป่วนไปทีมห้อยแล้วไปพี่น้องเลยาคนก็คนข้างก็ออกอากระซิลายเติมเนาะเพราะว่ามุนี่กับเมนวันชินเนาะมันคนก็เริ่อมเขย้อยเขย้อยมาลาแล้วบางคนกับกับเจ้าวายแล้วกับกับเจ้ากับก้าบเนาะไปพี่น้องทางสับพวงกับหากระซิมาหอดไปพี่น้องเลยโดยโดยเนาะอ่ะสับพวงสิพาพีแพาน้องไปอ่ไปส้มบริเวณอ่อยู่ในวัดเนาะงไปพี่น้องเนาะ โดยเนาะสะพวงตอนนี้สะพวงกันยางเนาะขอโทษขอพายหลายเนาะเพราะว่าสะพวงบ่มีไม้อะกันสั้นพ่อพี่น้องเลยภาพก็อยากสะเทือนแน่หน่อยนึงเนาะโดยโดยนี่นี่กับเป็นอาเป็นวันเนาะนับตั้งแต่วันจันทร์จนหอดวันอาทิตย์เนาะไว้พี่น้อง ค่ะอาตามวันเกิดเนาะโดยสะพ่วงเกิดวันอาทิตย์พ่อแไม่พี่น้องเลยอันนี้กับเซเมนพระอาตามวันเกิดเนาะวันจันทร์กับยืนเนาะวันพุธกับเมนองนี่เนาะพี่นนองวันพุธเนาะ องนี้กัแมนว,นวนาานนมันวันพรฮัทเพอพีอ่น้องเลยองนี้เมนวันพรฮัทเนาะองนี้่เมนวันอังคานพ่อพี่น้องเลยนี่เนาะองนี้แมนวันอังคารเด้อเน,อะน,นาะพระ,าะพาตาวันเกิดพอพี่น้องเลยดยเนาะ นี่ก็อาซิมเมนอานบริเวณวัดนอ้องพี่น้องก็มีบอนให้อานางพักเศร้าเนาะเศร้าเมื่อยนี่บอนโฮม,มโด้นี่ก็อาจะเป็นนองเด้อกแม่พี่น้องเนาะนองอ,อ,อยู่ในบริเวณวัดเด้อเนาะโซนโซนจ่พูดกับอาซิมเมนอากัเจ้าขายเนี้ยอยู่แนวกินเน,นา,นานนะผู้ใดมาหรือว่าหิวข้าวหิวน้ำก็อาจสบไปกินข้าวอยู่ ช่วยโซนเพื่อนพี่น้องเลยโดยเนาะที่ภักเศร้าก็มีหลายบอลเนาะนี่บอลเดีเ,เนาะที่สาพวงก็เคยอ,อารมณ์เนาะเพ่พี่น้องโซนขายเนวกินเนาะในยูเนื้อกินเนาะเป็นข้าวปุ้นเนาะเพ่พี่น้องอ่ะอยูอาแถวนอกกับซีเมียก็จ้าขายเครื่องหลากหลายเนาะเพ่พี่น้องนี่โซนโซนพื้นกับซีเมนขายอ่ะอันเบว่า ตามบางหู้งโบหรือว nice. <Ma Ivan cuz well> ่าปิ้งไก่โบนอนชนมาเนาะเป็นข้าวเปียกหรือว่าเฟอเนาะหรือว่าก๋วยเตี๋ยวอะไรพ่อพี่น้องเลยโดยเนาะนี่ก็จะเป็นน้ำอ้อยนะไหมพี่น้องโดยเนาะสาพวงกับกาบไหวประทานโพลไปเตรียมห้อยแล้วไปพี่น้องเลยโดนๆเสาพวงกับมาเฟื่อเนาะ ว่านี่ก็จะเป็นนาว่านชินเนาะว่นชินชินดับว่าชินดับประมาณนี่แหละเนาะตะพวงกับดำก่ได้ไปพี่น้องโดยเนาะแบบที่นี่ตะพวงกับที่พอโตจนกลับบ้านก็เนาะเพราะว่าตอนนี้ก็เป็นเวลาที่เข่าอ่สามสี่โมงแล้วไปพี่น้องเลยโดยเนาะตะพวงกับที่ขอโตไปให้ที่เข่าขี่น้ำก่อนเด้อเนาะ อ่ะสะพว่องกับคนอื่นสะพว่งกับฝาก็ไล่ก็แซรกก็ติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้สาวเพื่องในเด้อเนาะถ้าสะพว่งว่าพิจาลาดประการใดก็ขอขอใครร้ายหลายเพื่อนไม่น้องเลยโดสันตาคิมนี่กับติ๊กโคกาาเข้ามาสบายดีเนาะโด